ถ้าคิดถึงข้าวซอยคงคิดถึงอองตวน
เฮ้ย สักมัดบออองตอง
ขยายจนได้ หก สาขาแถมมิชลินอีก สี่ ปีซ้อน
ฮ่าโคตรเก่งเลยว่ะเซ็ง
แต่ที่เด็ดอองตอง สองพันยี่สิบห้า คือร้านข้าวซอยที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
เพราะว่าผมจะเอาความ authentic ของข้าวซอยมาผสมผสานกับ bibigo กิมจิของเกาหลี
และเนี่ยคือท็อป เจ้าของร้านสาย food creator ที่ create เมนูโคตรเวอร์แบบ
ข้าวซอยไก่ที่คุ้นเคยแต่ทุกคำโคตรเซอร์ไพรส์จึ้งทุกคำบอกเลย
อองตองข้าวซอย
Are you ready?
โลกมันเปลี่ยนไปตลอดเวลาครับตั้งตั้งแต่ที่เปิดร้านมาวันวันนี้ก็เจ็ดปีแล้วมันไม่มีอะไรที่เหมือนเดิมเลยคือความต้องการของลูกค้าก็เปลี่ยนไปด้วยความต้องการของเราก็เปลี่ยนไปด้วยความประสบการณ์ของเรามันก็ได้เรียนรู้อะไรเยอะแยะจากเจ็ดปีที่ผ่านมาครับมันก็จะต้องหา inspiration อะไรใหม่ๆเรารู้สึกว่ามันก็น่าจะเริ่มต้นจากการเดินทางประเทศล่าสุดก็เป็นเกาหลีครับ
Journey to the Top
คือเรารู้สึกว่าเกาหลีเป็นประเทศที่เรามองว่ามันสวยงามแล้วก็มีวัฒนธรรมที่ดีเราก็ดูซีรีส์เกาหลีมาฉ่ำ <laughs> ด้วยการที่เราทำร้านอาหารด้วยครับมันก็เหมือนทำให้เราต้องไปกินเยอะด้วยเราก็ชอบที่จะแบบคือไปทุกครั้งก็คือกลับมาน้ำหนักขึ้นแบบหลายโลชอบสุดๆเลยอ่ะก็ชอบกินหมูย่างหมูย่างเกาหลีแล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยอ่ะก็รู้สึกว่าต้องเป็นกิมจิเครื่องเคียงอ่ะเครื่องเคียงเขาแบบมีเยอะมากแต่ที่ที่เราชอบสุดๆเลยแล้วก็น่าจะเป็นกิมจิครับคือผมอ่ะเป็นคนชอบ texture ที่มีความกรอบแล้วผมรู้สึกว่ากิมจิเกาหลีอะครับมันกรอบแล้วก็สด
กิมจิคู่จึ้ง
อย่างของผมอ่ะก็จะนำเสนออะไรที่เป็นภาคเหนืออยู่แล้วเพราะว่าเป็นคนเชียงใหม่ใช่ไหมครับแล้วก็รู้สึกว่าอยากถ่ายทอดอาหารเชียงใหม่ที่เป็น authentic ก็เลยเลือกความ authentic ของทั้งสองผสมผสานกันครับผมเราก็หากิมจิมาหลายๆเจ้านะครับแล้วก็รู้สึกว่าเราชอบที่สุดก็จะเป็น bibigo กิมจิครับตอนที่ไปเกาหลีอ่ะตอนกลับมาผมก็ยังซื้อ bibigo ที่สนามบินกลับมาจริงๆอ่ะเขาอยู่ในใจเราอยู่แล้วเราก็หยิบมาลองเปรียบเทียบกับหลายๆเจ้าครับก็รู้สึกว่าอันนี้คือใกล้เคียงกับที่เรากินที่นู่นมากที่สุดครับความเปรี้ยวกลมกล่อมสดแล้วก็กรอบ
จากสูตรคุณย่าครั้งนี้ขอกล้าอันยอง
ผมอ่ะก็โตมากับอาหารเหนือน้ำพริกอ่องนะครับก็เป็นอาหารที่คู่บ้านเรามาเนาะผมก็ใส่ตัวกิมจิลงไปกลิ่นรสนะครับกินตัวน้ำพริกอ่องที่คุ้นเคยเข้าไปแล้วก็เฮ้ยทำไมได้กลิ่นเกาหลีนะแล้วก็ความเปรี้ยวที่เพิ่มขึ้นด้วยก็คือมาจากตัวกิมจิครับผมอ่ะก็เอามาจับคู่กับตัวสามชั้นทอดเหมือนกินหมูย่างเกาหลีได้เลยครับคือแค่คิดก็อยากจะกินแล้ว <laughs> แล้วก็โตมากับข้าวซอยเนาะจุดเริ่มต้นก็มาจากสูตรของคุณย่าครับแล้วก็นำมา develop ให้รสชาติมันเข้มข้นมากขึ้นถูกใจคนกรุงเทพมากขึ้นสามอย่างที่จะเป็นข้าวซอยเนาะก็คือน้ำซุปกะทิที่ดีพริกแกงที่ดีแล้วก็ตัวเส้นเนี่ยเราเลือกเส้นเป็นเส้นสดที่ส่งตรงมาจากเชียงใหม่เลยก็จะมี texture ที่หนานุ่มแล้วก็แบบเหมือนมี texture ให้ได้เคี้ยวอะครับในส่วนของเส้นกรอบที่เพิ่ม texture ความกรอบพอมีกรอบไปผสมกับน้ำแกงเป็นรสสัมผัสที่ ใหม่ๆ นี่คือสูตรเฉพาะของอองตองครับ
แล้วพอใส่บิบิโกกิมจิไป
เราก็รู้สึกว่าคนไทยก็จะกินกินอาหารเหนือที่คุ้นเคย signature ของเราอ่ะก็คือข้าวซอยอยู่แล้ว ผมคิดว่าเราทำตรงๆได้เลย ผมว่ามันเป็น combination ที่ดีเลยนะ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะข้าวซอยมันเป็นอาหารที่เป็นกะทิใช่ไหมครับ มันเป็นแกงกะหรี่ด้วย แล้วบางทีกินมันก็จะรู้สึกเลี่ยน เราก็จะมีผักกาดดองช่วยตัดความเลี่ยนนั้น แล้วพอเราลองเอากิมจิมากินกับข้าวซอยดูครับ ก็เข้ากันอย่างไม่น่าเชื่อครับ
แล้วทำไมต้องบิบิโกกิมจิ
อย่างแรกเลยอ่ะมันเป็นกลิ่นใหม่ กลิ่นอ่ะมันทำให้อาหารอร่อยขึ้น กลิ่นกิมจิที่เราคุ้นเคยในเมนูอาหารเกาหลีครับทำให้เราซดน้ำเข้าไปแล้วมันก็ได้กลิ่นอายของความเป็นเกาหลีเข้ามาในทุกๆคำผมก็เลยเอาตัวข้าวซอย signature ของทางอองตองอะครับมาจับกินคู่กับกิมจิของ bibigo เลยครับ
เดี๋ยวนะ หลายคนอาจจะยังไม่เห็นภาพ
พอกินคำนั้นไปนะครับผมก็รู้สึกว่าได้นั่งอยู่กับที่เขากำลังขูดกะทิครับแล้วก็กำลังคั้นกะทิแบบว่าแตกกระจาย <laughs> แล้วหลังจากนั้นนะครับผมก็ได้กลิ่นกิมจิครับมันก็ทำให้ผมนะครับได้นึกถึงตอนที่ผมเดินอยู่กลางกังนัมครับกาโลสกิลโอ้โหภาพนั้นนะครับที่เราท่องเที่ยวอยู่มันก็แบบว่าประดังประเดเข้ามาครับผมว่ามันเป็น perfect match นะครับ
เมนูนี้ชื่อว่า
ผมตั้งชื่อว่าข้าวซอยไก่จิก็ข้าวซอยไก่กิมจิหรือจะเป็นข้าวซอยกินข้าวซอยจิก็ได้
ฝันให้ไกลเพราะเราไปถึง
อยู่ที่ตัวเราอะครับว่าจะคิดอะไรใหม่ๆเล่นสนุกกับอาหารดั้งเดิมของเราได้มากน้อยขนาดไหนการเดินทางหรือประสบการณ์นะครับผมคิดว่าไปได้ไกลครับมันมีปีหนึ่งครับที่อองตองได้รับเกียรติครับก็ได้เอาตัวข้าวซอยครับไปให้คนที่อยู่ที่นู่นนะครับได้กินเห็นถ้วยที่เราเสิร์ฟอะไรเงี้ยมันเกลี้ยงหมดเลยแล้วตัวไก่นี่คือไม่เหลือเลยคือแบบเหมือนใช้มือหยิบตัวน่องไก่แล้วก็กินกันแบบอร่อยอร่อยแทบจะไม่เหลือน้ำสักหยด
กระดูกก็
กระดูกยังเหลือครับ
และถ้าผมอยากลองต้อง
ครับผมสำหรับใครนะครับที่อยากจะลองกินอะไรใหม่ๆนะครับก็สามารถมาลองกินได้ที่ร้านอองตองข้าวซอยทุกสาขานะครับหรือใครที่ไม่สะดวกมาที่ร้านนะครับก็สามารถกดได้ในแอป Delivery ทุกแอปได้เลยนะครับและถ้าใครนะครับอยากกินกิมจิสดๆเปรี้ยวๆอร่อยๆนะครับก็สามารถไปเจอกับ bibigo ได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขานะครับแต่ว่าถ้าจะกินให้อร่อยที่สุดนะครับก็อย่าลืมมากินข้าวซอยไก่จิที่อองตองข้าวซอยครับ